สวัสดีครับฝากติดตามผมด้วยนะครับ นี่พามาชมมีเงาะทุเรียนผลไม้ก็มีครับ นี่หมาล่านะครับ นี่
ไม่
โอเคครับนี่ครับโอ้โหกล้องสวยงามมากครับวันนี้ฝากรีวิวด้วยครับ นี่ ครับไปนี่มีร้านน้ำนะครับ ผม ร้านขายน้ำครับน้ำปั่นครับร้านนี้อร่อยครับ ผมกินประจำครับ ผม หมาล่าผมก็กินประจำนะครับ นี่คนต่อแถวนี่ มาครับฟรีไข่มุกนะครับร้านนี้ครับ นี่ไก่ทอดก็มีน่องไก่ทอดน่องปีกนี่ ขนมไข่เต่าก็มีครับ นี่ขนมไข่เต่าอ๋อนี่ครับ ขนมไข่เต่าครับผม
หมดแล้วเนี่ย
นี่ครับ ฝากติดตามผมด้วยนะครับ นี่จะมีร้านขนมเบื้องนี่ไข่ปลานี่ก็มีปลาสดปลานิลปลาดุกเยอะแยะเลยครับผม ก็จะเป็นต่อครับนี่ร้านน้ำปั่นนะครับ นี่ก็จะเป็นร้านยายครับ ขาประจำนะครับ นี่ยายก็ทำน้ำพริกแมงดานะครับ นี่ก็เป็นร้าน ยำนะครับ นี่ ไปต่อครับผมนี่ร้านลูกชิ้นครับรู้จักกันนะครับมาแล้วครับฝากรีวิวผมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสัก6 โมงนะครับ นี่6 โมงคนก็ยังเดินอยู่นะครับผมนี่ ผัดทูนะครับนี่ครับ ฝากติดตามผมด้วยนะครับนี่ครับ ไปต่อนะครับ ผมนี่ผมก็มาขายของนะครับ ผมก็เลยรีวิวให้ ผมมาขายของนี่ร้านลูกชิ้นก็มีนี่ร้านผักร้าน พวกมาครับ นี่มาดูร้านผมนี่ข้างๆนี่ร้านผมหมดแล้วครับ นี่ เดี๋ยวหม้อสุดท้ายแล้วนี่ครับนี่เดี๋ยวหม้อสุดท้ายขายไก่ใต้น้ำนะฮะ
อ้าว